ครับวันนี้เราก็ได้มาดูนะครับการวางไข่ของจระเข้น้ำจืดนะครับซึ่งอยู่อาศัยตามธรรมชาติในบึงบอระเพ็ดซึ่งอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดด้วยนะครับจระเข้ดังกล่าวเนี่ยลำตัวยาวประมาณ2เมตรเศษนะครับอายุคาดว่าน่าจะประมาณสัก6-7 ปีนะครับการวางไข่ในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จระเข้ก็วางโดยธรรมชาตินะครับก็พยายามหาพวกเศษ หญ้ากองดินพูนมานะครับประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็เฝ้าไข่มาก็20กว่าวันแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติตามข้อมูลของจระเข้น้ำจืดในบึงบอระเพ็ดเนี่ยนะครับก็จะมีการตั้งท้องโดยมาสัก3เดือนนะครับแล้วก็ ใช้ในการฟักไข่เนี่ยประมาณ 68-72 วันนะตอนนี้เนี่ยไข่ซึ่งอยู่ในรังของเขาเนี่ยนะครับซึ่งหญ้าหมกไว้อยู่เนี่ยครับเราคาดว่าน่าจะประมาณสัก8-12 ฟองซึ่งเราไม่แน่ใจว่าไข่เนี่ยได้รับการผสมหรือไม่นะครับตอนนี้เราก็ให้เจ้าหน้าที่ของเขตห้ามล่าเนี่ยเฝ้าระวังเป็นกรณีพิเศษนะครับแล้วก็ ขอความร่วมมือนะครับในการที่จะต้องไม่ไปรังแกสัตว์หรือไม่ทำอันตรายหรือรบกวนสัตว์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้รับทราบนะครับก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์และรักษานะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ